สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะ โอ้ยเสียดายเมื่อเช้าเจ้าอามบอกว่าผมมาเอาดินกับตะตุงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปหาหัวหน้าจร๊ย ไอ้ผมก็นึกว่าจะไปดูหัวหน้าจร๊ยขับรถเกี่ยว ดูเอาครับนี่ พอดีเจ้าของก็บอกว่าให้เอาดินไปเทให้หน่อยหัวหน้าจร๊ยก็มาโรงงานไอ้นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องรออีกสักระยะหนึ่งค่อยย้ายมาใหม่ดูดิหัวหน้าจร๊ยกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ รีบมาเลยเอามาทั้งรถเกี่ยวทั้งเทรลเลอร์แหละ นี่มานี่ นี่เขาวิ่งกันเสร็จแล้ววันนี้ เดี๋ยวต้องไปถามที่พรุ่งนี้จะมีวิ่งต่อไหม ดูครับนี่ มาปิดกั้นน้ำตรงนี้แล้ว ดูทางดิจะอาบอกว่าบูโหโคตรบูเลยเนี่ยตัวเกาะกลางอ่ะที่ผมว่าจะเอาจะเข้ามาเอาได้ไหมยังไม่ถึงหน้าแล้งเลยหัวหน้าจร๊ยล่อแล้ว ล่อมาเอาแล้ว ดูหินแต่ข้างล่างมันเป็นหินก้อนใหญ่ๆงั้นเลยนะ มันแข็งอยู่แต่มันก็ดินผสมทรายอ่ะเดี๋ยวนี้ยังไม่เลิกยังไม่เย็นนะประมาณอยู่ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยจะไปเกี่ยวข้าวต่อนี่รถเกี่ยวก็จอดอยู่เทรลเลอร์แหละมาทางรถเกี่ยวมาทางเทรลเลอร์เลยดูสภาพดิหินเป็นก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่ทีมงานไร้สังกัดมากันสี่คันเสียดายอืมไม่งั้นได้มาถ่ายช็อตเด็ดแล้วมีแต่ช็อตเด็ดๆทั้งนั้นเลยนี่เมื่อกี้ก็เพิ่งเสร็จมาปุ๊บก็เสร็จพอดีปั้นฟันฝายครับตรงนี้ที่ที่ว่าทางมันขาดนะเนี่ยอย่าไปดู ดูนี่โอ้โหดูความแรงของน้ำครับท่านผู้ชมครับดูครับโอ้โหเซาะนี่ขนาดเป็นเนินเขานะทีแรกตรงนี้มันเป็นบ่อนะฮะบ่อเก็บน้ำอยู่ทีนี้น้ำมันลดทำให้โรงงานน้ำอ่ะที่ผมเห็นเสาเข็มไหมครับมันพังมาทีนี้น้ำลดก็เลยทำให้พังครับดูทางดูดูความแรงของน้ำเออโอ้โหดูดิเซาะซะลึกเลยนะไปไกลไหมเนี่ยอ้อมไปแล้วแต่น้ำมันจะพาไปแหละอ่ะตอนนี้เขากำลังเช็คเที่ยวกันอยู่ดูสภาพโอ้โหดูแล้วแต่น้ำจะพาไปทางไหนนู่นไปลงห้วยลงฝายลงดูนู่นแหละเขื่อนนู่นแหละข้างล่างเขื่อนน้อยๆ
คุยกันเลยต้องขับนู่นนะครับ
หัวหน้าครับแล้วพรุ่งนี้จะมาใหม่ไหมครับ
มา
มานี่นะ
มามาตักทรายครับ
ตักทรายที่ไหน
โคตรโหดครับนู่นครับเดี๋ยวจะทำทางลงไปนู่น
โอ้จะทำทางไปตักเอาทราย
ใช่ครับ
แค่นี้ยังโหดไม่พอ
ยังครับ
โอ้โหคนอะไรโคตรโหดเลย
เอาไปนู่นเหรอ
<laughs>
สุดนู่นเอาไปได้ไป
ผมนึกว่าจะมาเอาหลังปีใหม่นะ
ไม่
โอ้โหนี่พอแห้งมันมาเอาเลยลุยเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดแท้
โอ้ยาก
อ่ะนี่กำลังเช็คเที่ยวอยู่ครับบรรดาทีมงานรายสังกัดเช็คเที่ยวงานหกล้อก็จะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ อ้าวบรรดาหกล้อวันนี้กลับบ้านกันไปหมดแล้วเช็คเที่ยวเรียบร้อยแล้วแต่หัวหน้าจร๊ยยังไม่กลับ บอกว่าพรุ่งนี้จะต้องลงไปเอาทรายโอ้โหขนาดนี้ยังโหดไม่พอ จะไปเอาทรายที่ดูทรายก็อยู่ตรงนู้นน่ะนี่ ช่วงว่างๆหัวหน้าจร๊ยว่าเดี๋ยวผมจะแต่งทางรอเลยเอ้าไปดูเลยครับ ดูใกล้ๆกันเลย เป็นยังไงลงไปได้ไหมหัวหน้าจร๊ย แต่ข้างล่างมันเป็นก้อนหินน่ะ นี่หินที่หัวหน้าจร๊ย ยกขึ้นมานะครับดู ไอเราก็นึกว่ารอให้ฝนหยุดสักเดือนหนึ่งก่อนแล้วจะมาเอาเกาะตรงนี้ออกทำให้เป็นบ่อเดียวกันนี่ดูสภาพบ่อ โอ้โหยังไม่ถึงเดือนเลย แค่ฝนหมดยังไม่ถึงอาทิตย์ลุยแล้ว นี่ นี่แกกดลงไปเรื่อยๆฮะ จะแต่งทางครับพรุ่งนี้ว่าจะลงมาเอาทราย ทรายที่กองไว้ตรงด้านนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดูนะ นี่ ยกมาแล้ว โอ้โหวันนี้ก็ ถามเจ้าอาร์มที่ขับรถหกล้อให้หลังไล่สังกัดบอกว่าเฮียสาวันนี้โคตรโหดเลย เฮียสาไปไหนมาถึงไม่ถึงไม่ไม่มา บอกไม่รู้ถ้ารู้มาต้องนานแล้ว เอา ดูดิ จะฆ่าไปเนี่ย นี่เอาถูกใจเลยมีแต่หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยถูกใจหัวหน้าจร๊ยเลยดูโอ้โห วันเลยครับบึบเลย นี่ ข้างล่างมันเป็นหินก้อนใหญ่อยู่แล้ว ไม่กลัวครับพอขุดกดดูแล้วเจออย่างนี้ โอ้ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ นี่เอาปูรองเลย อ่ะ เดี๋ยวจะเดินมานี่แหละ อ่านี่ฮะ ให้ดูกันยาวๆไปเลยนะฮะ นี่จะแต่งทางรอไว้วันนี้มันยังไม่หมดเวลาทำงาน มันชึ่งแค่บ่ายสามโมงกว่าๆเอง แต่ยังว่าแหละมันเป็นเข้าฤดูหนาวเนาะ มันก็เลยมืดไวฮะ ช่วงนี้ช่วงหน้าใกล้หน้าหนาวก็เลยมืดไว ห้าโมงครึ่งนี่ก็มืดตื้อๆนะห้าโมงเย็นเนี่ย ห้าโมงครึ่งอ่ะแถวบ้านผมเนี่ย ดูดิงานด่วนขนาดไหนเกี่ยวข้าวอยู่ดีเอามาทั้งเทรลเลอร์ทั้งรถเกี่ยวเลยด้วย <laughs> อ่ะ มันเสี่ยงไปไหมหัวหน้าจร๊ย ดูงัด เล็กๆน้อยๆแค่กอ ตอกอไผ่ อ่ะดูเลยดูอีกมุมหนึ่งเนี่ยแหละหัวหน้าจร๊ยจะมาเอาทรายครับทรายตัวไหนนี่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  นี่ ทรายกองอายะ กองมาเริ่มเทิมเทิมอยู่นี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 ่ จะแต่งทางไว้พรุ่งนี้ให้มาเอาทรายครับทรายที่กองไว้นี่ทรายอย่างสวยเลยนะ โอ้โห นู่น เสาเข็มก็ยังต่อกันอยู่ที่ตอกไปนะฮะตอกสองชั้น ดูเอาเลยครับตอกสองชั้น นี่สงสัยว่าจะแบะเกาะกลางนี้ให้กว้างขึ้นครับ เพื่อให้หกล้อเข้ามาเอาตรงนี้นี่ โอ้ทำได้หมดทุกอย่างเนาะหัวหน้าจร๊ยเรานี่ เนี่ยแหละไอ้ดินเกาะกลางนี่แหละที่เห็นกันนี่แหละอีกสักหน่อยมันก็จะหายไปหมด ถูกหัวหน้าจร๊ยนี่แหละ จอมทำลายนี่แหละ ไม่ใช่ทำลายดิสร้างสรรค์พูดผิดเออนี่นี่มีการกดดูแข็งไม่แข็ง ถ้าแข็งแล้วก็ปัดออก เออ โอ้โห รถแคทมันไม่ใช่ไม่ธรรมดานะน้ำหนักนะอ่ะยกกดดูหน่อย นี่นี่โอ้ แค่นี้เอง สบาย อ่ะ เริ่มแต่งทางมาเรื่อยแล้วเริ่มแต่งทางมาเรื่อยแล้วเดี๋ยวผมต้องขยับออกสักหน่อยเดี๋ยวจะโดนหัวหน้าจร๊ยแกล้ง นี่กำลังแบะทางออกให้กว้างครับ เพื่อว่าพรุ่งนี้จะมาเอาทรายนะนี่ฮะใกล้จะถึงแล้วเหลือประมาณอีกสิบกว่าเมตร ใกล้จะถึงตัวที่ว่าจะเอาทรายแล้วฮะ นี่แต่งไม้เรื่อยครับโอ้โหเดินมาแล้วฮะ โอ้แข็งนะ นี่ฮะ นึกว่าจะไม่แข็งแข็งนะครับเนี่ย คันคลองหรือว่าคูสะตัวนี้ มีช่วงนั้นช่วงเดียวครับที่เอาหินลองดูรู้สึกว่าจะยากหน่อย อ้าวลองกดดู โอ้กดตัวไหนก็แข็งไปหมด แข็งนอกนุ่มในหรือเปล่าหัวหน้าจร๊ย ฮะ บางที่มันเป็นแบบนี้นะแข็งนอกนุ่มในนะ หลอกเราให้ดีใจนะผลสุดท้ายหมดจากดินแข็งไปแล้วลงบุ๊บเลยนะมันมีนะบางที่นะ อ่าเห็นไหมถึงแล้ว เดี๋ยวแต่งทางอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับนี่ เนี่ยพรุ่งนี้จะมาเอาทรายโอ้ทรายสวยมากครับนี่ เจ้าของนะเจ้าของเขาอยากได้ทรายตรงนี้ฮะ โอ้โห เอาไปทำการก่อสร้างได้สบายเลยเนี่ยทรายล้วนๆเลยนะ อะไรอะไรทำอะไรเจ้าต้าทำอะไร อ่ะ ดูว่ากิ่งไม้กิ่งเมยนี่ อ่ะไม่ ใกล้จะถึงแล้วนะเหลืออีกหน่อยเดียวก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ